อาเศียรวาทราชสดุดี สวมชีพข้าพระบาท พสกราชผู้ภักดี เนื่องในวาระดิถี เฉลิมพระชนมพรรษา กราบลงณเบื้องบาท มหาราชองค์ราชา ขอให้พระชนมา ยงยิ่งยืนนับหมื่นปี เป็นหลักชัยให้ประชา ท่วนทุกหน้าเกษมศรี ก็ด้วยพระบารมี ทะล้นเกล้าปวงชาวไทย ขอทรงพระสำราญ ยิ่งยืนนานตลอดไป ไพร่ฟ้าประชาไทย น้อมดวงใจถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า รายการดูดีมีธรรม บริษัทห้องบันทึกเสียงรุ่งสยามจำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับรายการดูดีมีธรรม กับดิฉันกาญจนาอัมพสุวรรณวันนี้ ตื่นเช้ามาพบกับธรรมะรับอรุณ ในช่วงต่างๆของรายการ ก่อนที่จะพบกับช่วงแรกของธรรมอุทัยพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ ช่วงธรรมอุทัยวันนี้ พาคุณผู้ชมไปสดับรับฟังธรรมเทศนาดีๆ จากพระอาจารย์เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตามวิถีพุทธค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการดูดีมีธรรมอยู่ในขณะนี้ แล้วก็ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการทุกๆท่าน เราท่านทั้งหลายเมื่อ เราสมาทาน งดเว้นจากการดื่มเครื่องดองของเมาจากงดเว้นจากการเสพ สิ่งเครื่องติดเสพติดทั้งหลายหรืออบายมุขได้ในเทศกาลเข้าพรรษาแล้ว หลังจากออกพรรษาแล้วก็ เราอย่าได้ทอดทิ้งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่งามที่เราท่านทั้งหลาย ควรจะสืบสานต่อไปนะแล้วก็ เมื่อเรา งดละเว้นเลิกได้ละได้ครอบครัวของเราก็จะอยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขด้วยความผาสุก ทรัพย์สมบัติเงินทองสิ่งของก็จะเหลือกินเหลือใช้นะ <coughs> ฉะนั้นก็ที่วัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครก็ยังมีการทำบุญใส่บาตร ทุกๆวันพระนะทุกวันพระ8ค่ำ15ค่ำแล้วก็ญาติโยมก็จะมา สมาทาน <coughs> รักษาอุโบสถศีลมาบวชเนกขัมมะมาประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมกันอยู่เป็นประจำ หลวงตาต้องขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่านที่ดี หลั่งล้นหลั่งไหลสายทานศรัทธากันมาบวชเนกขัมมะประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม <coughs> แล้วก็มาไหว้พระมากราบขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่วัดหัวกระบือมาเป็นเวลาถึง270กว่าปีแล้วนะแล้วก็เป็นพระที่เจ้าฟ้ามหากษัตริย์พระองค์ก็ทรงมีพระราชศรัทธา โดยเฉพาะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อพระองค์ยังทรงพระเยาว์พระองค์ก็ทรงเสด็จมากราบ <coughs> นมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถนะฮะในสมัยที่พระองค์ทรงยังทรงพระเยาว์ยังทรงเป็นนักศึกษาอยู่และทางวัดหัวกระบือก็ได้จัด สร้างศาลาท่าเสด็จไว้เป็นอนุสรณ์แด่พระองค์ท่านนะและเมื่อเดินทางมาถึงวัดหัวกระบือแล้วก็เชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทำบุญให้ครบวงจรนะ <coughs> การไถ่ชีวิตโคกระบือก็ดีหลวงตาได้สนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ทรงมีความห่วงใยว่าถ้าเราท่านทั้งหลายไม่ช่วยพิทักษ์อนุรักษ์โคกระบือไว้โคกระบือทั้งหลายเหล่านี้ก็จะสูญสลายจะหายพันไปฉะนั้นหลวงตาได้สนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสของพระองค์ท่าน เรื่องได้ทราบถึงพระเนตรพระกรรณพระองค์ได้ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ ให้เจ้าหน้าที่กรมวังที่ประทับนำ มาถวายไถ่ชีวิตโคกระบือ อันนี้ขอให้เราท่านทั้งหลายต้อง อนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีกับพระองค์ท่านด้วยนะฮะ แล้วก็ <coughs> ในช่วงนี้นะงานสร้างอุโบสถไม้สักของวัดหัวกระบือก็กำลังดำเนินงานการก่อสร้างอยู่ญาติโยมท่านสาธุชนเดินทางมาแถวถิ่นย่านบ้านนี้ก็เชื้อเชิญเจริญพรมาร่วม สร้างอุโบสถไม้สัก3ชั้นถวายเป็นพุทธบูชาแล้วก็ยังมี โรงพยาบาลผู้สูงอายุของกรุงเทพมหานคร ขณะนี้กำลังดำเนินงานการก่อสร้างอยู่ญาติโยมท่านสาธุชนมีกุศลศรัทธาเชื้อเชิญเจริญพรมาร่วมมารับเป็นเจ้าภาพ สร้าง โรงพยาบาลผู้สูงอายุห้องหนึ่งก็ 500,000 บาทนะ จะจดจานจารึกชื่อของท่านไว้ที่ห้อง ปฐมพยาบาลพร้อมทั้งเครื่องปฐมพยาบาลเสร็จเรียบร้อย 500,000 บาทหลวงตาได้รับเป็นเจ้าภาพไว้1ห้องเช่นกัน ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนมีโอกาสมีกำลังทรัพย์มีกำลังศรัทธาก็เชื้อเชิญเจริญพรมาร่วม มารับมาเป็นเจ้าภาพ สร้างโรงพยาบาลผู้สูงอายุหรือว่ามา กราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถมาไถ่ชีวิตโคกระบือมาทำบุญ ถวายสังฆทานสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีกราบ นมัสการปิดทองขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถแล้วก็กราบสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เจ้าความมหากษัตริย์ที่เราท่านทั้งหลายต้อง แสดงออกซึ่งความกตัญญูรู้คุณพระองค์ท่านเพราะว่าพระองค์ทรงกอบกู้เอกราชชาติไทยให้กลับคืนมาได้ภาพบรรยากาศที่ญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังหรือได้เห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของการ ทำบุญทอดกฐิน สามัคคีในปีพุทธศักราช 2558 หลวงตาต้องขออนุโมทนา ขอบคุณขอบใจท่านคณะท่านเจ้าภาพซึ่งมีคุณโยมฉลองคุณโยมพันทองตระกูลลิ้มเหลืองโรจน์ ตระกูลบุญสุขแล้วก็ญาติโยมท่านสาธุชน ที่มีกุศลศรัทธามาร่วมมารับเป็นเจ้าภาพ ผ้าไตรจีวรในการทอดกฐินและผ้าเจ้าภาพผ้าไตร ในการถวายผ้ากฐินในคราวนี้ด้วยก็ขออนุโมทนาขอเจริญพร
มีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม